ครับสวัสดีกับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาเปิดคลิปที่นาอีกแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็วันที่ 12 กันยายนนะครับ ก็นาของเราก็ ตอนนี้อายุก็ได้อยู่ประมาณ 3 เดือนนะครับ 90 วันนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆก็ดูนะครับข้างหลังผมนี่ครับนาของเราครับ วันนี้ผมก็มา ดูนาว่า ตอนนี้ก็ครบ 3 เดือนนะครับ วันที่ 12 เราปลูกวันที่ 12 มิถุนายนนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆครับก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามช่องเสถียรใจกลางดุกด้วยนะครับ เรามารับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ครับ นี่ข้าวของเรานะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้เขาก็ เป็นน้ำนม นี่ครับ รวงเขาก็จะลงมาแล้วครับ ทางเหนือเขาห้องว่า เข้าไหว้ห่วงแล้วครับ ทางเหนือห้องว่า นี่ครับ ตอนนี้เป็นน้ำนมอยู่นะครับนี่ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ เขาก็กำลังสร้างแป้งสร้างเมล็ด เม็ดยาวรวงยาวนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เป็นเขาก็รวงอยู่ข้างล่างนะครับ เขาจะซ่อนใบซ่อนรวงนะครับ เรามองนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับรวงเขาก็อยู่ นี่ครับเขาอยู่ใต้ใบ เขาซ่อนรวงนะครับ ใบของเขาเยอะ เยอะจริงๆนะครับ แต่รวงของเขาก็ยาว เมล็ดยาวรวงก็ยาว สวยมากครับ สมบูรณ์จริงๆ นี่ครับ ได้90 วันนะครับ 3 เดือน นี่เก็บเกี่ยวก็ประมาณ120 วันหรือ110 วันนี่แหละครับ อีก20 วันนะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวได้นะครับ นี่ครับ ใบเขาจะเยอะใบเขาจะส่งขึ้นสูงรวงเขาก็อยู่ข้างล่างนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะนับถ้ามันเข้าแก่ ผมจะนับว่ารวงหนึ่งเขามีกี่เม็ดครับ นี่ข้าวกข 85ครับ รวงยาวเม็ดสวยเม็ดยาวเม็ดใหญ่นะครับ นี่ก็ได้อยู่90 วันนะครับ บางรวงก็ ผสมเกสรอยู่บางรวงก็เป็นน้ำนมนะครับ นี่ครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับเพราะว่าเราจะเอาน้ำออกแล้วครับ นี่ครับ ปีนี้สุดยอดจริงๆนะครับกข 85ของเรา นี่ครับ เพื่อนๆดูนะครับ รวงเขาจะอยู่ใต้ใบ3 เดือนแล้วครับตอนนี้ข้าวของเรา อายุได้3 เดือนนะครับ สุดยอดมากครับอันนี้เขาจะทำเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์นะครับ ข้าวเมล็ดพันธุ์กข 85เขามีประกัน ราคาด้วยนะครับ ของเรากิโลละ9 บาทครับเขาประกันให้กิโลละ9 บาท นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าบ้านเรา วันนี้แดดร้อนมากครับ นี่ครับ แดดร้อนจริงๆครับวันนี้ นี่ครับ90 วัน 3 เดือนนะครับข้าวของเรา ปีนี้สุดยอดมากครับ งามจริงๆ นี่ครับนาข้างๆของเราเขาก็ยังไม่ออกครับเป็นข้าวนาปีนะครับท่านผู้ชม เป็นข้าวเหนียว ยังไม่ออกนะครับตอนนี้ยังไม่ออกรวงนะครับ แต่ของเราออกแล้วครับ นี่ครับ